สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เจอกัน เช่นเคยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสอง หกห้า นะคะ หวยลาวพัฒนาสูตรนี้เป็นสูตรคัดพิเศษ สอง ตัวบนล่าง สาม ตัวตรงโต๊ดนะคะสำหรับ หวยลาวพัฒนานะคะงวดที่ ยี่สิบสาม เดือนสอง หกห้า ต้องขออภัย เอฟ ซี นะคะ งวดวันที่ งวดวันที่เท่าไหร่นะ งวด งวดที่แล้วนะคะ อ่า งวดที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ แอดไม่ได้ลงแนวทางนะคะ ต้องขออภัยนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามนะคะ คอยติดตาม ช่องเลยไปเลยนะคะ แอดก็ต้องขออภัยนะคะ ไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะ แอดก็ ติดธุระด่วนนะคะ แอดไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะ แต่งวดนี้นะคะ งวดวันที่ ยี่สิบสาม แอดจะลงให้งวด งวดวันที่ ยี่สิบสาม ก็เป็นสูตรคัดพิเศษนะคะ สูตร สอง ตัว สาม ตัวตรงนะคะ สาม ตัวตรงโต๊ดนะคะ แล้วก็กำลังวันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ ยี่สิบสาม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอย้ำว่า เป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะสำหรับงวดวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสอง หกห้า นะคะ สูตรคัดพิเศษนะคะ สองตัวบนล่างนะคะ สำหรับ สอง ตัวนะคะ มีทั้งหมด แปด คู่นะคะ สูตรคัดพิเศษจะมี แปด คู่นะคะ สาม ตัวตรงโต๊ะก็จะมีทั้งหมด สี่ หางนะคะ คู่แรกนะคะ ห้าเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า นะคะ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์แปด หกเก้า ศูนย์สาม นะคะ อ่า แอดก็ จะ แอดชอบนะคะ สาม สามเก้า เนาะ แอด แอดจะลงให้อีกคู่หนึ่งเนาะ แอดจะ แอดชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ปกติก็จะมี อ่า ห้า แปดคู่เนาะ แอดจะลง สามเก้า ให้นะคะ แอดชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ สำหรับ สามเก้า นะคะ สามเก้า แอดชอบนะ สามตัวตรงโต๊ดนะคะ สามตัวตรงโต๊ดก็จะมีสามหกเก้า ศูนย์แปด เก้า หนึ่งแปด เจ็ดนะคะ สามสาม ศูนย์นะคะสามสามศูนย์ สำหรับ กำลังวันนะคะก็จะมีทั้งหมดหกตัวนะคะกำลังวันเนาะ มี หนึ่งนะคะหนึ่ง สาม ห้านะคะหนึ่งสามห้า แปดเก้า เจ็ดนะคะ หนึ่งสามห้าแปดเก้าเจ็ดนะคะหนึ่งสามห้าแปดเก้าเจ็ดกำลังวันเอาต้องขออภัยเนาะ แอดไม่ได้ดูกล้องนะ <laughs> ต้องขออภัยนะคะแอดไม่ได้ดูกล้องนะคะเมื่อกี้เนาะ อ่าแอดจะทวนให้นะคะสองวันที่ยี่สิบสามนะคะยี่สิบสามเดือนสองหกห้าหวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษนะคะ ห้าเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดเก้าแปดเก้านะคะสามเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์แปดหกเก้าศูนย์สามนะคะสำหรับสามตัวตรงโต๊ดสามหกเก้าศูนย์แปดเก้าหนึ่งแปดเจ็ดสามสามศูนย์นะคะกำลังวันสามห้าอ่าหนึ่งสามห้าเก้าแปดเก้าเจ็ดนะคะหนึ่งสามห้าแปดเก้าเจ็ดนะ แอดก็พูดผิดพูดถูกเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีก็พูดผิดเนาะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้ง สำหรับคลิปนี้นะคะแอดต้องขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีทุกท่านค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ